สวัสดีครับ ผมน้องนาวินพาเพลินครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทัวร์สวนนะครับ
ใช่มาชมสวนผักของน้องนาวินนะครับ อันนี้ปลูกไว้ที่หนองนาโคกโมเดลนะครับ อันนี้ต้นอะไรครับน้องนาวินครับ
ต้น
อันนี้เขาเรียกว่าต้น มันสำปะหลัง5 นาทีนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อไป
อันนี้เป็นต้นมันนะครับ
อันนี้ต้นมันเทศนะครับกำลังงามเลยนะลูกนะ
ใช่ครับ
เห็นไหม ดูสิ
ปลูกไว้3 แถว
ปลูกไว้3 แถว เราก็ปลูกไว้หลายพันเนาะ เป็น มัน เทศอะไรเขาเรียกว่ามันเทศ มันญี่ปุ่นด้วยเนาะ นี่เห็นไหม3 แถว
อันนี้ก็มันนะครับ
ต่อไป อะไรครับ
แตงกวา
แตงกวา นี่แตงกวาแตง
ออก
กำลังงามเลยเนาะลูก
นี่ครับออกลูกเล็กๆแล้วผม
กำลังออกดอกและออกลูกเล็ก ๆ เลยเนาะ
เนี่ย วัวควายมันกินหมดครับทุกคน
นี่
นี่ไงแมลงมายังถึง
สวยงามมาก นี่อันนี้แมลง เราปลูกผักแบบปลอดสารเคมีนะคะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ จะสู้หนอนได้หรือเปล่าไม่รู้นะลูกนะ น่าจะได้แหละ เพราะเราพ่น
ยา
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สูบ
ยาสูบใช่ยาสูบ เราใช้ยาแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ ทั้งหมด3 แถว ต่อไปเราไปดูกันอีกครับว่า สวนของเราปลูกอะไรอีกเนาะ
นี่นะครับ แตงกวา
ตอนนี้แตงกวาเรายังไม่ได้ทำค้างร้านให้แตงเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทำค้างแตงอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่าทำยังไงค้างแตง
อันนี้ก็ต้นพริกนะครับ
อันนี้พริกอะไรครับลูก
พริกขาว
อันนี้พริกขาว นี่ทั้งร่องเลยพริกขาวทั้งหมดเลย ระบบน้ำที่เราใช้รถเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ระบบน้ำหยด เราปลูกพริกห่าง แต่ละแถวเราจะปลูกประมาณ50 เซนนะคะ ระยะห่างนะคะ50 เซน อันนี้จะเป็นพริก ชี้ฟ้านะคะ แล้วก็พริกจินดา เราปลูกหลายสายพันธุ์นะคะ ต่อไปเป็นอะไรครับลูก
แล้วก็จะเป็นต้นมะเขือเปราะนะครับ
ระยะที่เราปลูกนะคะก็จะเป็นขนาด1 เมตรนะคะ ต้นละระยะห่างก็คือ1 เมตรนะคะ ห่างกัน1 เมตรมะเขือเปราะจะเป็นมะเขือเปราะสีขาว
ใช่ครับ
นี่เราปลูกกี่แถวครับมะเขือเปราะ
2 แถว
เราปลูก2 แถว เราลงดินเพิ่งได้กี่วันครับลูก7 วันเนาะ7 วัน ตอนนี้ก็เริ่มจะงามแล้วเห็นไหม
ใช่ครับ ผมจะไปให้อาหารปลานะครับ
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน
สำหรับคลิปนี้ผมกดปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ บ๊ายบายเยี่ยม